ชาวเน็ตพูดถึงลุคใหม่ของวีและจองกุ๊ก บี ที เอส คัมแบ็กรอบนี้ปังมาก สวัสดีชาวอาร์มี่ทุกคนค่ะ คลิปนี้ช่อง Style NEWS ของเราจะมาพูดถึงหนุ่มวง บี ที เอส ศิลปินชื่อดังแห่งเกาหลีใต้ ปัจจุบันนี้หนุ่มวง บี ที เอส นั้นถือว่ามีชื่อเสียงมากมายทั่วโลก สามารถสร้างสถิติไปได้ในหลายๆรายการ ไม่ว่าจะเป็นรายการเพลงชาร์ตเพลงต่างๆ ทั้งยอดขายอัลบั้ม และสามารถเข้าชิงรางวัลในเวทีใหญ่ๆมากมาย งานพรีเซนเตอร์ในเกาหลีใต้ และนอกเกาหลีใต้ก็ค่าตัวสูงปี๊ด ยังรวมไปถึงผลงานโซโล่เดี่ยวที่ปล่อยออกมาของแต่ละ member อีกด้วย ก็สร้างสถิติกันรัวๆ พวกเขายังติดอันดับชาร์ตบิลบอร์ดหนึ่งร้อย บิลบอร์ดสองร้อย และพวกเขายังสามารถขายอัลบั้ม Map of the Soul เซเว่น ขายได้ถึง สี่แสนสองหมื่นสองพัน หน่วยในสัปดาห์แรก ตามที่ทางต้นสังกัดได้ประกาศอย่างเป็นทางการนะคะว่า บี ที เอส จะคัมแบ็กในเดือนพฤษภาคม ในภาพทีเซอร์กลุ่มแรกนะคะ ทั้งวิดีโอกับการคัมแบ็กนะคะ บี ที เอส ได้สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนๆไปทั่วโลกเป็นอย่างมาก ตามที่ประกาศไว้ Butter จะเป็นเพลงภาษาอังกฤษตัวที่สอง ที่กำลังจะมาถึงนะคะ นับตั้งแต่เพลงไดนาไมต์ที่โด่งดังและสามารถสร้างสถิติในวงการเคป๊อปในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมค่ะ ก็คือวันนี้ เชื่อว่าทุกๆคนได้ฟังเพลงใหม่อย่าง Butter กันแล้ว Butter นะคะ เป็นเนื้อเพลงภาษาอังกฤษกลิ่นอายสุดวินเทจนะคะ มีจังหวะเต้นที่สนุกสนาน แค่ทีเซอร์ ยี่สิบสี่ วินะคะ ยอดวิวก็ปังมากฟาดมาก Butter ได้สร้างสถิติใหม่ค่ะ กับยอดวิวบน YouTube ทะลุ สิบ ล้านวิวเร็วที่สุด ใช้เวลาเพียง สิบสาม นาทีเท่านั้น ซึ่งก็ได้ทำลายสถิติเพลงเดิมนะคะ อย่างเพลงไดนาไมต์ที่ทะลุ สิบ ล้านวิวในเวลา ยี่สิบ นาทีด้วยกัน จะได้เห็นว่าลุคของหนุ่มๆบางทันแต่ละคนนะคะ เปลี่ยนไปจากการคัมแบ็กรอบที่แล้ว ทั้งในทีเซอร์ Butter และเพลงใน เอ็ม วี Butter นะคะ ที่แตกต่างกัน อย่างจองกุ๊กน้องเล็กเองนะคะ มาในลุคผมยาวสีฟ้าเข้ม part ใน เอ็ม วี นะคะ มีปล่อยแล้วก็ทัดหูหนึ่งข้าง มัดตามหางม้า และหนุ่มจองกุ๊กนะคะ มาในลุคเจาะปลายคิ้ว แต่เรื่องนี้ค่ะ เจ้าตัวออกมาชี้แจงผ่าน วี แอป เมื่อวานว่าเป็นเพียงคอนเซปต์ใน เอ็ม วี เท่านั้น ไม่ได้เจาะจริงแต่อย่างใด ในส่วนของหนุ่มวีสี่มิตินะคะ ก็มาในลุคผมยาวหยองหยิกเอามากๆ ทางนี้ชาวเน็ตต่างก็พูดเกี่ยวกับสมาชิกวีและจองกุกนะคะว่ามีรูปลักษณ์ใหม่ บี ที เอส ได้จัดงานแถลงข่าวซิงเกิลใหม่เพลงภาษาอังกฤษ Butter นะคะ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม แฟนๆ และชาวเน็ตนะคะ ต่างก็ประหลาดใจกับทรงผมใหม่ของวีและจองกุกด้วยเหตุผลที่แตกต่างกัน ชาวเน็ตนะคะ กล่าวถึงจองกุกว่า ฉันคิดว่าจองกุกนะคะ เหมือนย้อนเวลากลับไปในงานแถลงข่าว หัวใจของฉันเต้นเร็วมากเพราะฉันคิดว่าจองกุ๊กนั้นอายุ สิบเก้า ปีอีกครั้ง ต่างก็เสริมด้วย ใบหน้าของเขานั้นดูน่ารักและเด็กมากจริงๆ ผมสั้นของเขาดูดีและหน้าเด็กมาก อย่างไรก็ตามค่ะ ชาวเน็ตต่างก็แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับหนุ่มวีว่า ทรงผมทรงนี้มันแหวกแนวมาก เขาดูเหมือนหนุ่มหล่อยุค แปดสิบ เลย คิมแทยองเขาดูดีมากๆ ทรงผมใหม่ของวีน่ารักจัง และความประทับใจแรกของหนุ่มวีกับลุคใหม่ สไตล์แฮร์รี่สไตล์เอเชีย จะได้เห็นว่าทั้งสองหนุ่มนี้นะคะมาในลุคที่แปลกใหม่ อย่างหนุ่มจองกุกเองนะคะ มาในลุคผมสั้นย้อมผมสีดำนะคะ หล่อหน้าเด็กดูดีเป็นอย่างมาก แทยองมาในลุคผมหยิกอีกครั้งหนึ่งค่ะหนุ่มหล่อสายเซอร์ ผมหยิกหยองนะคะเต็มไปด้วยความหล่อสายชิคมีสไตล์ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะ ของหนุ่มๆบังทันซยอนยันที่ช่อง Style NEWS ของเรานะคะนำมาฝากแฟนๆกันในคลิปนี้
ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ